ช่วงแยกไปเช็คโซเชียลนะครับ ยังไม่มีข่าว
ใช่ สาวเกาหลีปอกทุเรียนจนทุเรียนต้องร้องขอชีวิตเขาบอก
อื้อหือ
หมด
เพราะอะไรจึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมา
เหตุการณ์แบบไหน
ไอ้สาวปอกทุเรียนน่ะยังไงนะเอาใหม่อีกทีนึง
เดี๋ยวส่งให้ดู พบกับช่วงประนะฮะสำหรับค่ำคืนนี้
ค่ำคืนโน้น
ใจแพ้ตัว
กลัวแพ้ใจ
ต่อ
ไม่มี sniper แต่มี Widowmaker
บายบาย
มีคนโดดเข้ามานะครับผม มีคน
ไม่หลับหลับ
เอาอ่ะ มึงกล้าขนาดนี้เลยเหรอดีว่า
ไม่กล้าหรอกแตกแล้ว
จะตายจะตายโอ้ยจะตาย
ไม่มีใครยิงป้อมกูจริงเดยนี่โคตรชิวเลยสัส
ป้อมมึงอยู่ไหนเนี่ย
หาให้เจอลองดูดูอยู่ไหน
กินจีโดยไอ้สัตว์
แต่เฮียกูว่ามันน่าจะคิดว่ากูโปรแหละ
เฮ้ยยิงแล้วยิงแล้ว
แค้นมึงอ่ะเดี๋ยวดูนะ
มันเอาธนูมายิงแล้ว
ริปเปอร์มาแน่นั่นไงกูว่าแล้ว
เออริปเปอร์จริงด้วย
ไม่ริปเปอร์มีอยู่แล้ว DPS ล้วนเลยนะเฮียทีมนู้นอะ
DPS ล้วนอย่างนั้นหรอ
มีแทงกับซับอย่างละตัว
ไม่ work หรอก
ว้า
การจัดทีมงี้ไม่ work หรอก
เฮ้ยรับไอ้เฮีย
เน็ตมันจะเอาเน็ต
เอาเลยอ่ะกูไม่เล่นกับมึงนี่ไอ้เฮีย
อันนี้เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ย
เยี่ยมมันมาทางนี้แล้ว Reaper ข้างหลัง
อาหารไปไหนละ
สัตว์ได้ทุบไม่ทันเลยฮะ
Let me see Are you gonna trick me
เฮ้ย อังเกวันนั้นตัว
ไม่เป็นไงวะ
โซอยู่ข้างบนอันโซอยู่ข้างบน บนซ้าย
ระวัง nerf this self destruct นะครับผม
เฮ้ยเหี้ยมันหลบกูได้ไงวะ
โต
มัน Reaper ตัวแดงมาถอยมาก่อนก็ได้
ตัวแดงทำอะไรได้
มันไม่รู้มันฉีดวัคซีนให้เพื่อน
โตอยู่ข้างหลังโตอยู่ข้างหลังฟรีโตอยู่ที่ฟรี
ซีโนแวค
อุ้ยมาแล้ว
อยากเลือกไว้สัก
บื้อ เฮ้ยมังกรกูหลบไม่ทันกูหลบไม่พ้นกูหลบไม่พ้นจริงๆ
โอ้ยมังกรโอ้โหละลายถังแก๊ส
กูหลบไม่พ้นจริงๆ
ว้า เราบอกบ้าน
กูไม่สามารถหลบพ้นจริงๆ
เห็นวิธีแล้ว
มุมกล้องมันไม่
หลบยากหลบยากเมื่อกี้
work อะ <laughs> มี Reaper อยู่แถวแถวบ้านแล้วมั้ง
ใช่ใช่ Reaper อยู่ข้างหลัง Reaper เอามาใด
มัน warp ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เปลี่ยนตัวเถอะ
โอโตเกตมาอาจุนะกุมาตานะอูอาอูวะ
เฮ้ย
เหี้ยแล้ว
อัตละกุโลโต
อุ๊ย
เช็ด
เออไปเบียกเออเบียกยิงบ๊อบไป
กูโดนดาบฟันโดนดาบฟัน
เบียกยิงบ๊อบเออ ขอหัวเราะแบบแฟนนก
บาเซตออก
ออกแม่งเลยแล้วกันนะจบไป
เกาหลี
มันออกแล้วมันก็เข้าไงถือว่าไม่ออก
ตัวเดิมเหรอ
คนละคน อยากจะบอกเลยว่ามี ultimate
บอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึก
อุ้ยอีกแล้ว
อุ้ยหลับไอ้เหี้ยเอ้ย อุ้ยนินโดเทวดาช่วยเขาหน่อย
เพราะมันลั่นเป็นปืนเอง ไปวิโดยิงหัวแตกละ
ไอ้เหี้ย Reaper มาข้างหลังกู
ไป Reaper ข้างหลังจริง
โง่ชิบหาย
อ้าว
<laughs> ไล่ไปไล่มาอยู่เวล
I think about it why
เจอแค่กันนะเจอกันนะฮานะอูอาอู
ประหยัด
เรียบร้อยเอาอีกแล้ว
ประหยัดที่สื่อสารด้วย
ทั้งธนูบ้านป่าทั้งตะโกบทำไมเขาไม่สื่อสารวะ
ไอชิบหายแล้ว
เอ้าเอาแดงแล้ว
ไม่มีการตายหรอกไม่มีการตาย
มันไม่สื่อสารด้วย
กูจะลงมาทำไมวะ
ไปฮะไปไหน
ไปเที่ยวกับเพื่อนตอนนี้
ไปเที่ยวหลอมกูอยู่ในพอยกับใครกับมาโร ไปตายในพอย ไอ้กูโดนใครไม่รู้
โอ้ย
มันโจฆ่ากูเมียนติด้วยนะเนี่ย
โอ๊ย
ปล่อยบ๊อบออกไป
อื้อหือกินยาต้าน
เร็วอย่าให้เพลย์เดอะเกมของเราต้องเสียเปล่า
เอ้ยมาดิ สาดดิสาดดิ สาดสาด
ดูตำแหน่งกูด้วย
สาดสาดสาดสิครับ
ดูตำแหน่งยืนกูด้วยกูสาดมากูเข้าพอยต์ไม่ทันอยู่ดี ไอ้เหี้ยไม่ทัน
เอ้
สื่อสารแน
ย่ เหี้ยแม่เย็ดตัวเดียวตายทั้งข้องเลยวะ
ปวดแม่งเลยสัตว์เอาอะไรอะไร
มีตัวแมงนี้ตัวหนึ่ง เลเซอร์
อุ้ยไอ้เหี้ยนี่
สื่อสารแล้วก็ตายรัวๆเลยตอนนี้ประหยัด
เออทำไมวะ
วีโดหรอมวีโดหรอม
ไม่พร้อมนี่หว่า
ไม่พร้อมก็ไป
คุยกับเมียอีกไอ้เหี้ย
สัตว์ อะไรวีโดหรอมกูจะเฝ้าตรงนี้แหละไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
นะแต่ว่าไปไหนไอ้เหี้ย เขาหายตรงไหนวะ
พอน่าจะเอาเรื่อง
เขาหายตรงไหนวะน่ะ
เปลี่ยนแล้วมันเอาวิดีโอออกมันเอาซาเลียมาแล้ว
เดี๋ยวเรา
ก็หายตรงพาพรนี่แหละ
น่าจะเอามาเก็บพอโดยเฉพาะดูทรง
โอ้ยเหี้ยทำไมไม่โดดวะ
จังอยู่ข้างหลังเน็กจังก็อยู่ข้างหลังเน็กจังก็อยู่ในบ้าน
ใช่มันวอลลี่จังด้วยระวัง
มีทุกอย่างถอยมาก่อนก็ดี
โอ้
มีทุกอย่างที่เธอต้องการ
1 นาทีสบายๆ ศาสตร์ก็จบแล้วนะ
ประหยัด อยู่คนเดียวยังไงมีคนรักขึ้นมาหาประหยัดยังไงครับนี่พักไว้ก่อนหนึ่งที
ศาสตร์ที่รถเนี่ยสบายแล้ว
สาดไปที่รถก็จบแล้วนะ50 วิ
เออ
Thank you
เขาเรียกว่าหลั่งน้ำพระพุทธมนต์
นาว
เพื่อเป็นสิริมงคล
ริปเปอร์วับ
อยู่ข้างหลังกูเป็นอะไรกับกูหนักหนาเป็นอะไรกับกูหนักหนาริปเปอร์พากันออกไปกูโดนคนอื่นฆ่าอยู่ดี
ข้างหลังเรามีจังเน็ก
มีล้ออยู่เอ้ยมีป้อมอยู่
อุ๊ยโอ้โห
สามารถหลังน้ำได้ไหม
<laughs> ก็ได้แหละ7วิก็ต้องเอาหน่อยละสักหนึ่งน้ำ
เดี๋ยวรอมันเข้ามาก่อน
ไปสักหนึ่งน้ำคุณผู้ชม โจ้
โน่
โตไม่มาเอากู
เย้
หลังลามพระหลังอะไรนะ
<laughs> อะไร
หลังน้ำพระพุทธมนต์
นี่ธนูบ้านป่า ไปแม่งเลยแล้วกัน
เรียบร้อย มันหลบไม่ได้หรอก
โอ้โหโอ้โหหมดหมด หมด ปล่อยน้ำใส่นาน้อง